ตอนนี้เรากำลังมาเดินตลาดนะคะ มาเที่ยวงาน
เป็นโรงงานเย็บผ้า อยู่แถวบางพลีค่ะ
วันนี้ไม่รู้ว่าจะกินอะไรดี
แต่ความรวยยังไม่พอแค่นั้นนะคะ พอดีท่านคุณพ่อเนี่ยมีบ้านพักตากอากาศหลังใหญ่อยู่ที่
เราจะไปดูอาหารกันค่ะ มาดูกันว่าวันนี้เราจะได้อะไรกิน เลาะงาน ย่าอยากกินอะไรปลาเผาอ่ะ ตามมา
หลังค่ะเราไม่เลยหรอกวางตั้งแต่วันที่สิบสามโมง
คุณแม่
มาแล้ว นี่ไงร้านปลาเผา
ขอบคุณแม่ครัวครับตัวยี่สิบ
มาแล้วอีหลาน้อยมาก่อนแล้ว
มาแล้วครับ
มีราคาเท่าไหร่บ้างคะ
ท่านที่เดินผ่านไปผ่านมาครับบูชากระทงนี่นะครับ มีผักมีน้ำจิ้มมีเส้นให้ค่ะ เออ
ปลาเผาค่ะ <laughs> อันนี้จะร้องเพลงอะไรกลุ่มเปิดดีนะ
ตอนนี้กำลังหลั่งไหลเข้ามาครับ เรียนเชิญบูชากระทงยี่สิบบาทครับไปลอยกระทงครับ
ลอยกระทงไหมคะ
ขอขมาแม่น้ำคงคานะครับสวัสดีครับท่านครับโอเคครับขอขมาพระแม่คงคาขอขมา
ไปเราไปลอยกระทงกันก่อนค่ะ
แด่พระอุปคุตณสะดือทะเล ขอขมาพระนาพุทธบาทตามรอยพระศาสดาณแม่น้ำนามนาทีนะครับ ท่านที่เดินผ่านไปผ่านตะวันเท่ากินไปอิ่มท้องแม่ผู้บริกินนะครับ
วันนี้เราจะมาอะไรกันคะ
ทำบุญไว้ตั้งแต่ชาตินี้เพื่อความสุขีสุขขังครับ เพื่อความเจริญรุ่งเรืองเพื่อทรัพย์สมบัติเพื่อโชคดีมีชัยเพื่อความสุข บาลีบอกว่าตถามาโนปิโยโหติผู้ให้ย่อมเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายครับวันนี้เทพก็พรหม เทพก็ชมพรหมก็สรรเสริญเทวดาเดินดินเข้ามาวัดกรมเยอะมากครับ อ่าเป็นการบูชาลอยพุทธบาทนะครับขอพรพุทธเจ้าครับ ท่านที่เดินไปผ่านมาครับรับไม้สวรรค์จากทาง คุณแม่ทายิกาวัดกระลมเราด้วยนะครับครับ
อาอีหลามาลอยกระทงค่ะ
บูชากระทงนะครับยี่สิบบาทตามลายนะครับ ยี่สิบบาทรักษาทุกโรคครับ หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปและตลอดกาลเปล่าครับ น่าจะใช่นะครับทราบว่าวันนี้ท่านสุรชาติชาญประดิษฐ์สมาชิกสภา ผู้แทนราษฎรนะครับ ขอท่านนายอำเภอเนาะท่าน อิทธิพล สุยลานะครับอ๋อทีแรกคุณโอแจ้งสสขออภัยครับ ยังไม่มาเนาะท่านนายอำเภออิทธิพล อิทธิพลนามสกุล
เดี๋ยวค่อยมาลอย
สุยลานะครับนายอำเภอรมครับวันนี้ท่านจะมาลอยกระทงด้วยครับ อ่าคุณหมอจิตรพลจึงวัฒนานนท์เป็นคนซื้อนะครับ หนึ่งพันบาทสาธุกับคุณหมอด้วยครับสาธุกล่องให้โกศกแล้วขอบพระคุณครับคุณแม่อะไรครับขอบพระคุณครับ ครับตอนนี้ให้ชมภาพบรรยากาศสดๆครับประชาชนกำลังหลั่งไหลเข้ามาวัดกระลงครับ เพื่อร่วมงานประเพณีลอยกระทง festival ครับไปครับสารวัตรเขาบอกผมบอกว่าท่านผู้กองไม่เห็นโอกาสนี้ท่านพลตำรวจเอกธนศักดิ์ศรีสุราชพบปะนิดนึงครับในเชิญท่านสารวัตรครับ เอาไปรู้มาหนึ่งองค์ขอบพระคุณครับท่านสารวัตรครับสวปนะครับ
โอเค
สารวัตรป้องกันและปราบปรามนะครับ
ไปค่ะ อธิษฐานก่อนนะคะ
สภ. ลงครับท่านสารวัตรธนศักดิ์นะครับบูชากระทงแล้วนะครับ ชมไลฟ์สดผ่านนุ้ยคงคานด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่บูชากระทงในวันนี้ครับ
อธิษฐานด้วยนะคะ
บูชารอยพุทธบาทตามรอยพระศาสดาครับ
ลงไปตรงนั้นเลย
ขอเข้ามาแม่น้ำคงคาที่เราใช้ดื่มใช้กินใช้ตลอดกาลนะครับ บูชาน้ำในร่างกายเราสามส่วนในสี่ส่วนด้วยนะครับ เป็นการ เรียกว่าสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงาม ตั้งแต่สมัยสุโขทัยสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชด้วยนะครับ ตั้งแต่สมัยโบราณเนาะเสือห้อยตาว่าห้อยคอตอห้อยปูนะครับในวันนี้เนาะเสือห้อยตาว่าห้อยคอตอห้อยปูนะครับ มาสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามครับ มาลอยกระทงแล้วก็ขอให้มีความสุขครับ ชมหมอลำคณะใหญ่วันนี้ครับ เสียงที่หกนกพงศกรนะครับ ครับขอบคุณครับเป็นลูกค้าตสครับ
อธิษฐานดีไหมคะ
ลงด้วยอิทธิพลสุริยราชนะครับนายอำเภอตรงครับท่านเดินทางมาแน่นอนครับวันนี้จะมาลอยกระทงของคุณหมอที่ซื้อให้หนึ่งพันบาทนะครับ โมทนาบุญกับคุณหมอขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยนะครับ อ่ะวันนี้ท่านที่มาถึงครับยังไม่ได้บูชากระทงเรียนเชิญเจริญพรได้นะครับฝากชื่อไว้เป็นบุญฝากนามสกุลไว้เป็นกุศลครับ บูชากระทงยี่สิบบาทตามรอยพระศาสดาครับ ยี่สิบบาทเลือกเลยครับ
มาเที่ยวงาน
วันนี้เดินอะไรคะ ตลาดนัดหรือว่าอะไรคะ
เฮ้ยมี
อะไรคะ
ไอติมโบราณ
ไหมล่ะ
เอาค่ะ เอาหมดค่ะ
รออะไรคะ
ขอบคุณติ๊บจากป้ามีนาลี่ค่ะ
แหม อันนี้เหรอ
อาอายมาแล้วนี่นี้ด้วยกับหมีมาด้วย
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้ป้าออยมาซื้อ ถ่ายรูปหน่อยแล้วให้ยายถ่ายรูปด้วยหน่อย เพราะว่าค่ะ ก็คอมเมนต์ทุกวันไงดูตลอดเลย ขาดไม่ได้เลยชอบมาก น่ารักมาก มีโค้กอยู่ก๊อฟดูโค้กให้หน่อย